มาพี่น้อง มื้อนี้พามานำแม่ใหญ่แอ๋ว มาเยี่ยมชมสวนแม่ใหญ่แอ๋ว ยายแอ๋วจะปลูกต้นไม้ต้นนั้นสักนี่โดนยัง
แล้วเธอมาเบิ่งอันนี้ ไม้สัก สักทอง ค่ะ ถ่ายขึ้นไปให้เห็นอูดๆ นะ
เขาเอิ้นสักหยังนี่
สักทอง อันนี้เบี้ยละ 2 บาทพี่น้อง
เตี้ย
ไปซื้อมาตอนเบี้ยละ 2 บาท มาปลูกปีที่บอกหัวโตเกิดไหม ปีกะฟิวเกิด
เตี้ย
เบี้ยละ 2 บาท บอก
ป๊าด งามเนาะ
บอกว่าพ่อมันมักบอกว่าพ่อฝากเงินไว้ให้นำขี้ดิน
เออ
มันก็สิมาขุดหา
เป็นที่มาอันที่คือจั่งเพิ่นเว้ามาว่าเอาเงินฝังไว้ในดินจั่งซี้เตี้ย
ฝังไว้นำขี้ดิน พ่อมันบอกมันไว้
เออ
ก็ตั้งบ่ทันฮู้เรื่อง มันก็ว่าสิพาข่อยมาหาขุดเอา มันบอกว่าพ่อซ่อนเงินไว้ในดินว่าซั่น
เออ ก็ยังบ่ทันได้เข้าใจดอกว่าติ ภาษาเด็กน้อยเนาะ
ซ่อนเงินไว้ในดิน
มีจักต้นนี่อยู่เนี่ย อยู่สวนนี่มีจักต้น
ตอนนี้ 60
ฝั่งนี้ก็มีเตี้ย นี่ฝั่งนี้ก็มีเตี้ย
เออ ตอนนี้ 60 ปลูกปีเดียวกัน
เออ
ปลูกปีเดียวกันใน 60 ต้น
อันนี้ต้นลำไยแกมไว้ติ
ปลูกไว้ตอนไม้สักน้อยๆ บอกหมากไม้มันได้กินหน่วยอยู่เด้ หมากลำไย หมากขนุนได้กินหน่วยอยู่
เออ
ข้อยเคยเอาไปขายนะต้นเนี่ย ลำไย
เนี่ยนะ
เออ
โอ้ มันก็ใหญ่
เคยเอาไปขายปีนั้น สักมันบ่ทันได้ใหญ่
เออ
บัดสักใหญ่แล้วมันงำกัน มันเลยบ่ออกหน่วย
อ๋อ
มันงำกันโพด
โอ้
ทั้งที่ทั้งแดนทั้งต้น
บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เบิ่งสวนปลูกไม้สักทองไว้บ่แม่นธรรมดาเด้ เพิ่นปลูกทิ้งไว้แล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน อันนี้แผนหลังเกษียณบ่
มันก็สิได้ดูแล ถ้าเฮาปลูกไม้ ไม้ป่าปลูกถิ่มๆ ไว้ บ่ต้องคิดหยังหลาย
เออ
คิดว่าเฮาปลูกถิ่มไว้ ข่อยก็บ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้ดอก ข่อยยังเคยเว้าให้ลาวเลยว่า โอ้ย สิบ่ตายก่อนบ่เจ้า กว่าสิได้ใช้งานข่อย แต่ว่ามันสิได้
แต่จริงๆ แล้วบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
แป๊บเดียว
มันใหญ่ไวพี่น้อง อย่าไปคิดว่าปลูกไม้ป่าแล้ว
พุ้นน่ะ งาม งามคักต้น
บ่แม่นว่า
เอ้ย งาม
บ่แม่นว่าสิตายก่อน
บ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง ใหญ่คักเด้ อันนี้เบิ่งไกล อันนี้ใกล้ เจ้าลองโอบเบิ่ง 14 ปีที่
14 ปีส่ำกาฟิว
ส่ำกาฟิว
สิเป็น
อ้อมแขน
เพราะว่าปลูกหลังมันเกิดแล้วแหม
โอ้ ใหญ่คัก
กาฟิวมันเกิดแต่ต้นปีเนาะ อันนี้ประมาณหน้าฝนน่ะมาปลูก นี่เรารุ่นๆ ไล่ๆ กันเบิด
อันนี้เลี้ยงไปนี่
มันเบิด 60 ต้นอยู่ในเนี่ย
ระยะปลูกนี่จักเม็ดนี่ระยะปลูก
จักแล้วข่อยบ่ฮู้
ประมาณ ถ้าเบิ่งนี่ก็ประมาณ 2 4 6 เมตร
2 คูณ 4 2 คูณ 4 ถ้าเพิ่นปลูกใหม่เพิ่นสิมักปลูก 2 คูณ 4
บ่ได้ดอก 4 เมตร น่าสิประมาณเกือบ 6 เมตรแล้วเบิ่งระยะ แต่ว่า เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่ แม่น แม่น แม่น
2 คูณ 4 แล้วก็ปลูกไม้อื่นแกม ตอนมันน้อยๆ ก็สิได้กินหมากอยู่ หมากลำไยอะ ได้กินย้อนอยู่ บัดตะนี้
อันนี้เอามาฝากพี่ฝากน้องเบิ่ง
นี่จะเป็นแถว
ไว้อันหลังวัยเกษียณของเพิ่นสองคนผัวเมีย เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ลูก
เฮ็ดจิ้มไว้ก็ได้ สิได้ต่ออยู่แหม
เบิ่ง เออ โอ้ งามคักพี่น้องเอ้ย บ่แม่นต้นน้อยเด้อพี่น้อง งามคัก
ว่าแม่นสิบ่มีแนวใด จะบ่เบิ่งต้นนี้ให้ข่อยแหน่ ข่อยก็สะออนอยู่เด้ จะว่าไปก็ได้
งามคัก บัดตอนสามีเพิ่นเฮ็ดนั่น เพิ่นจ่มคัก จ่มแปดจ่มแป
ว่าอั่น ก็ว่ามันปลูกหลายโพด
เออ ว่าสิไว้เฮ็ดแนวอื่น
ไม้ผล เออ เฮ็ดอย่างอื่นพอได้กิน
หมดเงินหมดทองว่าติ ตอนเว้า
อันลงทุนหลาย
เออ จริงๆ มันบ่ได้ลงทุนหลาย ต้นละ 2 บาทหนึ่ง
ต้นละ 2 บาทอยู่ แต่ก็เที่ยวมาเฮ็ด ปลูกอยู่บ่เซา จนซุมื้อนี้เราก็ปลูกบ่เซา
เออ มาซ่อมมา
ซุมื้อนี้ก็ยัง
อยู่เรื่อยๆ ต้น
ปลูกพะยูงตอนเนี้ย พะยูงนี่หลายพันต้นแล้ว
เดี๋ยวก็มาซ่อม อันนี้ต้นมะม่วง
ไม้สัก ไม้สักอยู่เทิงภูหลายพัน
ก็หลาย โอ้
หลายพันต้นอยู่ไม้สักอะ แต่ว่ามันสิบ่ใหญ่อัวคือจั่งอยู่ในสวน
โอ้ เป็นตาสะออน เพิ่นสิได้อยู่บ้านไม้สักอยู่พี่น้องเอ้ย สะออนอยู่ บ่ต้องไปซื้อไปหยัง เพิ่นเฮ็ดไว้คักอยู่
บ่แม่นในแดนต้นใหญ่เด้
พุ่นน่ะ โอเค ส่ำนี้ เดี๋ยว
ถ้าลางคนเพิ่นว่าปลูกไว้ทำไม
เออ
ยางก็ไม่มีราคา
เออ
สักก็ไม่รู้จะตายก่อนหรือเปล่าถึงจะได้ตัด
เออ
ฝากไว้ให้คิด
เออ
จริงๆ แล้ว ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเลย
เออ มีขี้ดินทิ้งไว้ เออ เตี้ย มีขี้ดินก็ 10 ปี 20 ปีก็ทิ้งไว้ซื่อๆ คันบ่เฮ็ดหยัง แต่อันนี้มันได้ประโยชน์ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย